แต่มึงใช้ปากร้อนเยอะมากเลยนะ
เค รักคุณ love you นะ เดี๋ยววันนี้ถ่ายรูปด้วยกัน I love you
ทุกคนรักจี้หมดเลย แต่เพียงแค่ว่าเออเขาไม่พูดแค่นั้น
เอางี้ เดี๋ยวขอพูดแทนเพื่อนๆ ทุกคนละกัน
เอาใครให้พูดแทนเนี่ย
สารแหน่
เอาเหรอ
ก็จริงๆ ไม่ใช่เฉพาะ พวกเราไอคอ คือมันจะเป็นคนเจนจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบโดนเพื่อนลุมอะไรเงี้ย ตลอดบางที
โดยเฉพาะมึง
เดี๋ยวมึงจะโดน ก็อยากให้เจนรู้ว่าคนแต่ละคนอ่ะ มันมี character ไม่เหมือนกันเว้ย การที่จะแสดงออกกับใครสักคนหนึ่งหรือว่าการที่เราจะแสดงความรู้สึกกับใครสักคนหนึ่งหรือใครหลาย ๆ คนอ่ะ เราไม่ต้องเป็นต้องแสดงเหมือนกันเว้ย บางทีกูอาจจะแสดงกับคนหนึ่งแบบนี้กับคนหนึ่งแบบนี้ มันก็แล้วแต่ว่าคนคนนั้นเขาเป็นยังไง เรารู้จักกันมาตั้งแต่ปี2ปี3ปี4ทำงานมาอีก3ปี5 6 7 8เรารู้จักกันมานานมากแล้ว เราสนิทกันเว้ยมึงจะให้กูแบบคุณเจนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไงคือด้วยความที่เรารู้จักกันมานานแล้วแบบ เวลามึงสนุกมึงก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบแบบให้เพื่อนด่าเพื่อนด่าแล้วมีความสุข ซึ่งตอนนั้นอ่ะ ซึ่ง